ชมวันนี้นะคะเรามาอยู่กับอู่อุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยในเขตปทุมธานีถนนกรุงเทพสายนอกนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมอู่ด้านในกันเลยนะคะ ว่าที่นี่ตรงตามมาตรฐานของอุ่นใจอย่างไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาแนะนำเจ้าของกิจการกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวเลยนะคะ
เทียนแสงดาวเชิญรุ่งโรจน์ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของบริษัท CR Auto 2004 จำกัดค่ะ
ค่ะ แหมเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ต้องถามก่อนว่าที่นี่เปิดกิจการมากี่ปีแล้วคะ
15 ปีแล้วค่ะ
15 ปีแล้วนะคะ ต้องถามว่า 15 ปีเนี้ยมีหลักการดีๆอย่างไรนะคะ ลูกค้าถึงได้สม่ำเสมอค่ะ แล้วก็หนาแน่นมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็พัฒนาเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็พัฒนากระบวนการผลิตให้มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานนะคะ แล้วก็บุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องไม้เครื่องมือดี แต่บุคลากรไม่มีความ ใส่ใจในการให้บริการ ก็จะไม่สามารถให้บริการที่ดีกับลูกค้าได้ค่ะ
แหมฟังถึงเหตุผลดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ฟังอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เราต้องเข้าไปดูทางด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือของเขาเนี่ยได้มาตรฐานและบริการของเขาตรงตามอุ่นใจอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องขอรบกวนด้วยนะคะ จะมีคนพาเข้าไปดูด้านในเลยใช่ไหมคะ
อันดับแรกก็ขอเชิญพบกับคุณอารีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ
ค่ะ รบกวนนะคะว่าพี่อยู่ในส่วนงานของอะไรคะ
ดูแลลูกค้าครับผม
ดูแลลูกค้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แหมต้องพาเยี่ยมชมงานของพี่แล้วค่ะว่างานของพี่เนี่ยดูแลลูกค้าอย่างไรบ้าง ถึงได้ตรงตามมาตรฐานของอุ่นใจกับไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยค่ะ
ครับผม
ไปเลยค่ะ ค่ะในส่วนของงานของพี่มีอะไรบ้างคะ
ก็ดูแลลูกค้าเบื้องต้นเกี่ยวกับรถเข้าซ่อมครับและก็นัดหมายลูกค้าครับผม
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูการรับรถเข้าซ่อมของลูกค้าพอดีมีลูกค้ามาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูการรับรถค่ะ แล้วก็ตอนสุดท้ายจะเป็นการตรวจเช็คขั้นสุดท้ายก่อนส่งมอบรถนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ต่อรถเข้าซ่อมใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เตรียมเอกสารอะไรมาบ้างคะ ก็ ขอใบขับขี่สำเนาทะเบียนรถนะคะ ค่ะ เอกสารเดี๋ยวขาดใบขับขี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนูขอเช็ครับรถนะคะ
จากที่ลูกค้านำใบเคลมมานะครับทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเช็ครับรถภายใน 20 นาทีแล้วก็ออกจ็อบไม่เกิน 30 นาทีครับผม
โอ้โห ง่ายๆแบบนี้นะคะ อุ่นใจฝากรถไว้กับเราได้เลยนะคะ กับอู่อุ่นใจนะคะ CR Auto 2004 ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมชมออฟฟิศทางด้านในนะคะ ว่าจัดการเอกสารอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ห้องพักรับรองลูกค้าด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
ครับผมเชิญครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูออฟฟิศทางด้านในเลยนะค ไปเลยค่ะ
หลังจากที่เรารับรถแล้วก็เช็ครถลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนที่จะออกจ็อบ
ค่ะ
ภายใน 30 นาทีนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ออนไลน์ที่นั่งประจำอยู่นะครับ
รวดเร็วเลยนะคะแสดงว่ามาที่นี่เนี่ยสามารถซ่อมรถได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมใบเคลมถูกต้องและเอกสารถูกต้องเราออกจ็อบได้ภายใน 30 นาทีแล้วครับ แล้วก็จะมีห้องรับแขกอยู่ทางนี้ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ออนไลน์คอยออก
ค่ะ
ใบจ็อบการซ่อมครับผม
ค่ะแสดงว่ามาถึงแล้วนะคะหมดห่วงค่ะซ่อมรถได้ทันทีนะคะที่สำคัญค่ะที่นี่นะคะก็รับรถนะคะตรงตามเวลานัดหมายแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผม
แหมดีๆแบบนี้นะคะเหมาะแล้วค่ะกับเป็นอู่อุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยกับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 ค่ะก็เป็นส่วนของห้องรับรองลูกค้านั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับในระหว่างลูกค้ารอใบรับรถนะครับ ก็จะมีห้องรับรองให้ลูกค้ามานั่งรอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำบริการมีกาแฟโอวัลติน แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้ลูกค้าในระหว่างที่รอ
ค่ะ ขอรับรองว่าฟรีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะระหว่างรอ
ฟรีทุกอย่างครับ
ฟรีทุกอย่างเลยนะคะรอแบบนี้นะคะก็สบายใจอุ่นใจได้ค่ะกับอู่ CR Auto 2004 ค่ะหลังจากพี่อาลีนะคะพาเยี่ยมชมนะคะการบริการลูกค้านะคะในส่วนของออฟฟิศนะคะแล้วก็ในส่วนของห้องรับรองลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้องไปดูค่ะหัวใจของการซ่อมรถนั่นเองนะคะโรงงานซ่อมค่ะว่าที่นี่เนี่ยตรงตามมาตรฐานเครื่องไม้เครื่องมือนะคะตรงกับอุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะขอรบกวนเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขอแนะนำผู้จัดการโรงงานนะครับ เพื่อให้เยี่ยมชมโรงงานครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผมชื่อจักริดปานทองนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายโรงงานนะครับของซีออโต้นะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นนะคะวันนี้ค่ะจะขอเข้าไปดูด้านในนะคะตะลุยกันเลยนะคะแบบเจาะลึกละเอียดเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะและวิธีการซ่อมที่ละเอียดถี่ถ้วนตรงตามมาตรฐานของอุ่นใจไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยอย่างไรบ้างนะคะรบกวนเลยนะคะไปกันเลยค่ะ เครื่องนี้มันทำงานอย่างไรบ้างคะ
ครับก็คือ เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ลดการ คือปกติแล้วเราต้องมีการผ่าชิ้นส่วนงานออกมาทำให้งานรถช้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ช่วยได้นะครับ ช่วยลดการบอบช้ำแล้วก็
ค่ะ
ทำงานได้เร็วขึ้นครับ
เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แหมดีๆนะคะตรงตามมาตรฐานอุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยแบบนี้นะคะยกนิ้วให้ค่ะเป็นอู่อุ่นใจนะคะ CR Auto 2004 ค่ะไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่อไปเลยนะคะ ไอ้เจ้าแท่งๆอย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ
เป็นเสาดึงรางนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
คือกรณีที่รถ ที่ชนหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อขึ้นตรงแท่นดึงนี้แล้วสามารถที่จะจบงานตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
มีทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้าน
ใช่ครับ
เป็นอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าจิกนะครับ
เป็นจิกนะคะเดี๋ยวเราจะเดิน
ครับแท่นจิกนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเดินดูที่จิกกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ครับผม
เจ้าแท่นเนี้ยเขาเรียกว่าแท่นอะไรคะ
เรียกว่าแท่นจิ๊กนะครับ
ค่ะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ครับ คือใช้ในกรณีที่รถมีความเสียหายมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สามารถทำให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้ 100% เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีๆแบบนี้นะคะ ครั้งต่อไปค่ะ ต้องซ่อมรถนะคะ มองหาป้ายอุ่นใจกับไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยเอาไว้นะคะ กับเขตปทุมธานีนะคะ กับอุ่นใจนะคะ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 ค่ะ ตอนนี้เนี่ยช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครับผมอันนี้คือเป็นหอยนะครับที่ยกรถนะครับไว้ตรวจสอบตั้งแต่เบื้องต้นเลยครับ
ค่ะ
คือตั้งแต่ลูกค้านำรถเข้ามาเราจะมีการตรวจสอบตั้งแต่เบื้องต้น
ค่ะ
เช็คความเสียหายของรถนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตรวจสอบตั้งแต่แรกนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ก่อนส่งรถเราก็ตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
แหม
ก่อนที่จะส่งรถให้ลูกค้าเราก็มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าในกระบวนการที่เราทำงานอยู่นั้น มีความเรียบร้อยหรือเปล่า
เครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
ครับเป็นเครื่องเชื่อม CO2 นะครับ
ค่ะ มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
มีหน้าที่ในการเชื่อม body ต่างๆนะครับ
ค่ะ แล้วมันจะดีกว่าเดิมอย่างไรบ้างคะ
ครับตัวนี้ ในอดีตนะครับเราจะใช้แก๊สเชื่อมนะครับซึ่งการใช้แก๊ส
ค่ะ
มันจะทำให้เหล็กนะครับมีการหดตัวหรือว่าขยายตัวมากขึ้นความเสียหายจะเกิดขึ้นมากครับ
ค่ะ ค่ะ เราจะไปดูงานชิ้นไหนต่อคะ
ครับคือเราแบ่งออกเป็น4แผนกใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
คือขั้นตอนการทำงานทุกขั้นตอนทุกแผนกครับจะมีการ QC ก่อนทุกครั้งที่จะส่งมอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปแผนกไหนต่อดีคะ
ก็คงจะเป็นแผนกสีรถยนต์นะครับผม
สีรถยนต์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำสีกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีอันใหม่นะครับคือเป็นระบบขัดแห้งเต็มระบบนะครับ
อ๋อเครื่องนี้คือเครื่องขัดแห้งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มันช่วยอะไรบ้างคะ มันดีกว่าแบบเก่ายังไงบ้างอะคะ
ครับซึ่งแบบเก่าก็เป็นระบบขัดน้ำนะครับน้ำที่โดนเหล็กแล้วมันจะทำปฏิกิริยาทำให้เกิด เป็นปัญหาเรื่องของการพองกัน
นี้ทำให้รวดเร็วกว่าแต่ก่อนนะคะ ที่สำคัญคือคุณภาพงานดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
มีการลงทุนนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือถึงแบบนี้นะคะ ก็เหมาะแล้วค่ะกับเป็นอู่อุ่นใจนะคะ มองหาการซ่อมรถครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมมองป้ายอุ่นใจนะคะ กับ CR Auto 2004 ค่ะ ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครับอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเอาเข้าห้องพ่นนะครับเป็นการปิดกระดาษครับผม
ค่ะ อ๋อ แล้วกระดาษของเราเนี่ย
ครับ
เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ของเราเนี่ยไม่ใช่หนังสือพิมพ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะพี่
อันนี้ที่เราใช้กระดาษตัวนี้เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าเรามีมาตรฐานในการทำงานนะครับใช่
ค่ะ ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแล้วนะคะ อุ่นใจค่ะ ฝากรถไว้กับเราได้นะคะ กับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 จ้า เรียกว่าห้องอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าห้องอบสีนะครับ
ค่ะ มีหน้าที่อะไรบ้างคะ องอบสีเนี่ย
ครับห้องอบสีก็คือเป็นห้องที่ช่วยให้สีนะครับทำการเซตตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็คือเราใช้ระบบสีที่เป็น 2K นะครับ
เต็มระบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือห้องนี้ก็จะช่วยป้องกันฝุ่นด้วย
อ๋อ
แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิในการพ่นด้วยครับ
ค่ะ เพราะว่าสี 2K เต็มระบบนั้นจะต้องอยู่ในห้องอบนะคะ เวลาพ่นนะคะ จะไม่มีฝุ่นละออง ต้องไม่มีฝุ่นละอองเลยนะคะ เลยต้องใช้เจ้าห้องอบนี้นะคะ ในการพ่นสี 2K เต็มระบบนะคะ เพื่อให้ได้มาตรฐานของอู่อุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนะคะ กับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนอะไรคะ
ครับ อันนี้หลังจากที่เราได้พ่นสีแล้วก็อบสีจนสีเซ็ตตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นขั้นตอนของการประกอบ
ประกอบเครื่องใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
ตัวนี้คือเราก็รถชนมาแล้วก็ยกเครื่องออกแล้วเราก็ประกอบเครื่องใหม่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คือเป็นที่เดียวนะคะที่สามารถนะคะทำทั้งเครื่องยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งตัวถังสีรถนะคะ คือว่ามาที่นี่เนี่ย สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซ่อมรถนะคะ ไม่ว่าจะชนมาแค่ไหนนะคะ ก็สามารถซ่อมให้คุณได้นะคะ อุ่นใจค่ะฝากรถไว้กับเรานะคะ กับอู่อุ่นใจนะคะ CR Auto 2004 ค่ะ นี่นะคะก็กำลังประกอบเครื่องเหมือนกันนะคะ
ใช่
แต่ตัวนี้ประกอบตัวถังรถนั่นเองนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นงานซ่อมแผลครับ
อ๋องานซ่อมแผลนะคะ
ครับ
ก็ประกอบรถชิ้นส่วนเหมือนกันนะคะพอ
ใช่ครับ
พ่นสีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทางด้านนี้นะคะ เพื่อความสมดุลแบบค่ะ คือเราประกอบเข้าเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้รถนะคะที่สมบูรณ์แบบ 100% ค่ะ อ่ะค่ะ แล้วเจ้าถังนี้คือถังอะไรคะ
ครับคือรถที่ลูกค้าเข้ามานะครับ ในกระบวนการทำงานขั้นตอนแรกก็คือการรื้อครับ เราจะทำการ รื้อเก็บชิ้นส่วนรถลูกค้าอย่างดีครับ โดยการใส่กล่องไว้ครับ
อ๋อ คือว่าแยกไว้นะคะ รถคันไหนก็เป็นของคันนั้นนะคะ
ใช่
ชิ้นส่วนจะไม่ปะปนกันนะคะ
ครับ
คือว่าอย่างคันนี้มาซ่อมเนี่ย ก็จะมีกล่องนะคะ1ใบค่ะสำหรับเก็บชิ้นส่วนของอะไหล่ของรถคันนี้เท่านั้นนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ชิ้นส่วนจะไม่ขาดตกบกพร่องและหายและแยกเป็นสัดส่วนนั่นเองค่ะ
ครับหลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จแล้วครับ
ขัดเลย
ก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการขัดสีนะครับ
การขัดสีนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
การขัดสีเนี่ยจะช่วยให้รถเงางามมากขึ้นนะคะ แล้วก็กำจัดค่ะฝุ่นละอองทั้งหมดนะคะ จากการทำสีมานะคะทำให้สีเสมอกันนะคะ ฝุ่นละอองไม่เกาะแล้วก็เพิ่ม
ใช่ครับทำให้เม็ดสีเสมอกันแล้วก็ความเงางามขึ้น
เพิ่มความเงางามด้วยนะคะ
ครับผม
ด้านรถนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอี่ยมเลยค่ะ ออกไปแบบดีๆแบบนี้นะคะ ฝากรถไว้กับอู่อุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 ค่ะ ขั้นตอนอะไรล่ะคะ
ครับหลังจากที่เราขัดยาเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการสุดท้ายคือการ ล้างรถก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าครับ
ค่ะ เรามีการล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เหมือนใหม่กันเลยนะคะ กับการล้างขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองก่อนส่งมอบลูกค้าค่ะ นี่นะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ขั้นตอนไหนแล้วคะพี่อารี
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนส่งมอบงานให้ลูกค้าก็จะมีการ
ค่ะ
QC ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้รับประกันงานว่าออกจากอู่ซี
ค่ะ
อาร์ ออโต้ แล้วชัวร์ 100%ครับ
อ๋อคือการตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะว่าของเราเนี่ยออกไปสมบูรณ์ 100%แน่นอนนะคะ ค่ะ ได้มาตรฐานอุ่นใจแบบนี้นะคะ ซ่อมรถได้ทันทีนะคะ ใช้สี 2K เต็มระบบนะคะ ตรงตามเวลานัดหมายนะคะ รับประกันนะคะ 1 ปีเต็มนะคะ และที่สำคัญค่ะ อุ่นใจฝากรถไว้กับอู่อุ่นใจ CR Auto 2004 นะคะ กับอู่อุ่นใจของไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยค่ะ